สวัสดียามสายครับ ยามสายวันที่ 13 ครับ สิงหาปี 63 ไม่ได้ออกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ ไม่สบาย ติดหวัดเจ้าตัวป่วนครับ วันนี้ไปส่งเจ้าตัวป่วนไปโรงเรียนแล้ว เจ้าตัวป่วนหายแล้วครับพ่อมันยังไม่หาย <coughs> ยังเสียงแหบๆอยู่ครับ เดี๋ยววันนี้ออกไปยกลอบกันก่อนครับ ปล่อยไว้เป็นอาทิตย์แล้วไม่ได้ลงไป ยกลอบดูเลย รอบหายเปล่าไม่รู้ โอเคครับ เดี๋ยวเดินทางกันก่อนเลยครับ วิ่งมาถึงรอบลูกแรกแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ปล่อยไว้เป็นอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ จะมีตัวเข้าไหม มีครับปลาเก๋าหนึ่งตัว สร้อยนกเขาหนึ่งตัวครับ นี่ครับสร้อยนกเขา แล้วก็ปลาเก๋าครับหนึ่งตัว มาลุ้นรอบลูกที่สองกันต่อเลยครับ ปลาไม่ค่อยเข้าครับคลื่นใหญ่ น้ำขุ่นด้วย ยังไม่มีเวลาหาเหยื่อมาใส่ให้ดูนะครับ ว่างแล้วเดี๋ยวจะหาเหยื่อมาใส่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นปลารอบลูกนี้กันต่อเลยครับ ดูสิว่าจะมีปลาเข้าไหม ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ สร้อยนกขาวหนึ่งตัว นี่ครับสร้อยนกขาวใหญ่หนึ่งตัวลูกนี้ มาลุ้นรอบลูกที่สามกันครับลูกนี้จะมีตัวเข้าไหม เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ ลูกนี้มีฉลามสลิด ลูกปลาเก๋าครับ ข้าวยันปูหมา ครับมีฉลามครับข้าว มาลุ้นรอบลูกสุดท้ายกันครับลูกสี่เหลี่ยมลูกที่สี่แล้วลูกสุดท้าย เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเลยครับพรุ่งนี้จะมีปลาเข้าไหม ลงพร้อมกันเลยครับ พอมีตัวเข้าครับ ลูกนี้มีปลาเก๋า3ตัวปลาสร้อย1ตัวครับ มาเอาปลาออกจากลอบกันครับลูกนี้มีปลานกเขาหนึ่งตัว ปลาเก๋าครับได้สวยเลยหนึ่งตัวครับตัวนี้หนึ่ง ตัวที่สองครับปลาเก๋า ตัวที่สามครับปลาเก๋า ตัวที่สี่ครับปลาเก๋าไซส์สวย หมดแล้วครับ ยกลอบเสร็จแล้วครับช่วงนี้ฝนตกตลอดเลย ลมก็แรงครับไม่ค่อยได้ออกครับพอดีไม่สบายด้วย วันนี้เขายังชั่วเลยออกมายกลอบครับเสียงลมแรงหน่อยนะครับ มาดูปลารอบวันนี้กันครับ ไม่ได้ยกมาอาทิตย์หนึ่งก็ยังพอมีปลาเข้าครับ มีปลาเก๋า5 ตัว ไซส์สวยๆครับแล้วก็ปลาสร้อยนกเขา3 ตัว แล้วก็มีปลาสลิดเล็กๆอีกประมาณสัก 2-3 โลครับ ก็ยังพอได้ปลาครับทำกับข้าว ให้คลื่นลมดีกว่านี้หน่อยครับเดี๋ยวค่อยออกมาตกปลาช่วงนี้คลื่นลมไม่ดีเลย ไม่ค่อยสบายด้วย ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ